เห็นบ่จ้าโปรโมชั่นบานว่าแม่นเฮ็ดปวกอีหลี จิบมาส่งมอบรถพร้อมกัน 2 คันนะคะ สิ่งที่แตกต่างของรถยนต์ Honda 2 เกรดนี่ก็คือ คันนี้ค่ะเป็น 1.0 Turbo RS นะคะ เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบ 122 แรงม้า เด้อ ภายนอกนี่คือเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคันหนึ่งค่ะ คันซ้ายมือนะคะ คันนี้จะเป็นรถยนต์ eHEV หรือว่ารถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริด ให้สังเกตมองใดนะคะ สังเกตง่ายๆเลย รถยนต์ที่เป็น eHEV หรือว่ารถยนต์ที่เป็นไฮบริดนะคะ เขาจะเป็นขอบสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละวิธีสังเกต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ กระจกมองข้างด้านซ้ายค่ะ นิดนึงจ้า ทั้งนี้จ้า นี่เลย รถยนต์ eHEV หรือว่ารถยนต์ไฮบริดของเฮา นอกจากสัญลักษณ์ Honda สิเป็นสีฟ้าแล้วก็จะมีเรื่องตรงนี้เลยจ้ะ Honda Lane Watch เนาะวิธีสังเกตนะคะ เพราะว่าอันนี้ติดตั้งเพิ่มบ่ได้ โปรโมชั่นดีๆช่ำๆบานปานเฮ็ดปวก เซลจิ๊บเท่านั้นค่ะ 090-262-9933 เซลจิ๊บรับสายจ้า